ค่ะท่านผู้ชมนะคะหลังจากที่นะคะเราก็ได้พูดคุยความฝันของ พี่นางกันแล้วนะคะ เรามาตามความฝันของพี่แนงนะคะ พี่แนงจะฝันได้ตัวไหนนะคะวันนี้นะคะงวดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยความฝัน พี่แนงนะคะพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลมก็พัดนะคะ ลมพัดฝนจะตกนะคะฟ้าก็ร้องเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไป รีบถ่ายนะคะจะได้เสร็จไวๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ กลัวฝนนะคะ ค่ะ
มัน
สวัสดีสวัสดีค่ะพี่แนง
ครับสวัสดีครับ ไอ้คน
<laughs> พี่แนงหัวเราะอะไรเนาะค่ะเนาะ
เรามาเขียนวันที่พี่เลยนะ
อ๋อเขียนวันที่ผิด
ครับ
อ๋อเอดนี่เขียนวันที่ผิดนะคะขออภัยท่านผู้ชมเด้อเนาะค่ะเนาะ
ก็ ครับ
ค่ะ
ก็ฝันนะนะฝัน ฝันว่า หลวงปู่น่ะเขาเรียกเรียกให้ใส่บาตร ปู่ก็เรียก มัวมุนักบาตมุนักบาต เขาเรียกแล้วก็ทางนี้ก็ตื่นมาตื่นมาแล้วก็ เอาตักข้าวมาใส่ใส่ขันใส่ขันใหญ่นะใส่ขันแล้วก็เอาสพีตักใส่บาตรหลวงปู่
อืม
ตักใส่ตักใส่ทีเนี้ย มาแบบถ้ารู้ตัวอีกทีหนึ่งคือว่าตัวเองอ่ะไปเดินตามหลวงปู่ไปเดินตามบิณฑบาตตามหลวงปู่น่ะก็เหมือนฝันกับ ฝันแล้วก็เหมือนเราเราตื่นน่ะเราตื่นแล้วก็เราตื่นไปเดินบิณฑบาตตามหลวงปู่นะแต่มันก็ยังฝันอยู่
ค่ะ
ก็เหมือนเหมือนที่ เหมือนที่เราไปเดินตามปู่คำแสนนั้นน่ะ
อืม
แบบนั้นแบบเดียวกันเลยก็ถือกับข้าวถืออะไรตามหลวงปู่แบบนั้นนะก็แบบเดียวกันนะก็ร้อนก็ทางนี้ก็
ค่ะ
ร้อนก็อดเอามาท่องพุทโธพุทโธไปร้อนก็หลวงปู่ก็ได้อะไรมาก็โยนให้ได้แตงโมได้ข้าวได้อะไรก็โยนมาทางนี้ก็รับรับหอบระนุงตุงนางตกมั่งอะไรมั่งเดินเดินมั่งอะไรมั่งเดินตกกับข้าวก็เก็บเอาเดินตามหลวงปู่นะในความฝันในความฝันก็เหมือน
จ้ะ
จริงๆในความฝันว่าปู่น่ะเรียกให้ใส่บาตรแต่ว่ามาใส่บาตรเสร็จทำไมว่าตัวเองต้องไปเดินตามหลวงปู่อะไรเงี้ยเดินว่าเดินไปตามก็เหมือนเหมือนเราเดินตามปู่แซวนั้นน่ะ
อืม ค่ะ
ก็ถือกับข้าวถืออะไรแล้วตามหลวงปู่แบบนั้น
ค่ะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกเด็กวัดเหมือนเด็กวัดอะเนาะ
แต่ แต่ เหมือนเด็กวัดอันนี้ก็เลยตีก็
อืม ปู่เรียกให้ไปใส่บาตร
ปู่จริงๆจริงๆอ่ะเรียกอยู่นี่ ตามความฝันอ่ะได้ยินได้ยินปู่เรียกน่ะก็ตัวเองก็นอนอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ก็เรียกก็เขาเรียก มัวกรอกมัวมาดักบ้านเกิดกรอกมัวมาดักบ้านเขาจะพูดเขาเรียกมัวเกิดกรอกมัวดักบ้านนี่ทางนี้ก็ตื่นมาก็ว่าเห็นหลวงปู่ปู่เขายืนอยู่นี่แหละเขายืนเขาก็อุ้มบาตรเขายืนอุ้มบาตรอยู่ก็ตัวเองก็ตักบะตักข้าวใส่ใส่ขันใส่ขันแล้วก็ตัวเองก็ขึ้นมาก็มาใส่บาตรตรงนี้แหละมาเดินใส่บาตรตักบาตรตักตักข้าวใส่บาตรตักข้าวใส่บาตรให้หลวงปู่ก็
อืม อืม
ว่าในความฝันก็ว่าตัวเองก็ตักบาตรตักใส่ใส่ทีนี้ก็ มันเหมือนว่าสะดุ้งสะดุ้งแบบว่าสะดุ้งตื่นแต่จริงๆไม่ไม่ตื่นว่าสะดุ้งตื่นแล้วก็ว่าตัวเองอ่ะไปเดินตามหลวงปู่เดินตามเหมือนเหมือนเหมือนทางเดินตามปู่แสวันนั้นอ่ะ
อืม ค่ะ
เหมือนกัน เอาเหมือนเหมือนเดินตามแล้วก็ถือกับข้าวแบบนั้นอ่ะแต่ว่าเดินตามหลวงปู่สวงกับข้าวจะเยอะกว่ามีแตงโมมีอะไรโยนมาตรงตุงนังหมดเลยก็ตกมั่งอะไรมั่งก็ตีเป็นเลข
ค่ะ
ตีเป็นข้าวๆคนนะ
ค่ะ
ตี ตีอยู่เลขรวมๆอยู่ประมาณนี้ ก็ฟันอยู่สองสองครั้งก็ถ้าจำไม่
เรื่องเดียวกันบ่คะเรื่องเดียวกันบ่
ไม่อีกเรื่องหนึ่งว่าก็มันเป็นขึ้นในคืนเดือนแหละแต่ว่าฝันสองครั้งก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขับรถมา ขับรถมารถฟอร์ดฟอร์ดสีเทาแต่ไม่ได้ดูทะเบียนเขาขับมาจอดแต่ว่าเขาใส่ของเต็มรถเลยใส่ของมาเต็มรถเลยไม่รู้อะไรอะไรต่ออะไรเขาบอกว่าเขาเอามาถวายปู่ให้ให้ทางนี้เอาไปเอาลงทางนี้ก็เอาลงก็มีมะพร้าวมีดอกไม้มีธูปมีเทียนมีพานมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเขาว่าเขาเอามาถวายปู่นะก็มีของเครื่องใช้อันนู้นอันนี้มีผ้าจีวรผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ทางนี้ก็
อืม อืม จ้ะ
ว่านี่มาเขาก็นั่งไปตรงนี้เขามานั่งมานั่งตรงนี้ผู้หญิงคนนั้นผมเขาแบบฟูฟูเพนเพนเพนนะเขาก็มานั่งครับแล้วทางนี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้เขาก็มานั่งไหว้ตรงนี้มานั่งไหว้แล้วเขาพูดอะไรเขาเหมือนเข้าอะไรสักอย่างนะเขาพูดพูดพูดนี่ก็
อืม ค่ะ
เขาก็หันมาถามว่าเอาของลงหมดหรือยังบอกลงหมดแล้วให้เอาขึ้นมาไหมข้างบนไหมอะไรเงี้ยนะเขาเขาบอกเอาเอามาไหว้หมดเลยของไหว้ก็เอามาให้จะทำอะไรก็ทำเอามาไหว้ก็ได้อะไรก็ได้ของเขามาฝากอะไรเงี้ยนะ
จ้ะ อืม อืม
ก็เขาเอาของมาเต็มรถเลยก็เลขก็ตีรวมๆครับก็ตีรวมรวมไปหมดเลยก็จริงๆว่าทางนี้ก็จะจะตัดจะตัดเอาแค่นี้
ค่ะ ตีรวมๆไปเลยเนาะ
เนี่ยตัดเอาแค่นี้ จริงๆก็ชอบอยู่เลขนี้แหละที่ว่าตัดให้นะ
ค่ะ
แล้วเขียนก็มันเขียนมาเกินก็เลยอ่ะ
เขียนแล้วกันแล้วไป
อ่าเขียนมันเกินก็เลย
อ่ะส่งให้ท่านผู้ชมดูหมดเลยเนาะ
ครับ ครับก็เขียนมาเกินตัวนี้มันคือคือตัวเกิน
เอาตัวเกิน
ตัวเกิน
แปดเจ็ดหกนะ
ครับแต่ทางนี้ก็ชอบอยู่ชอบอยู่ถ้าถ้าจริงๆจริงๆก็ทางนี้ก็จะดึงไป ดึงสามไปใส่แปดแล้วจะใส่สาม จะใส่สาม เป็นสามแปดหนึ่งอะไรเงี้ยนะสามแปดหก
ค่ะ
ก็ได้สามแปดหนึ่งแล้วก็ชอบอยู่เจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดอะไรเงี้ยนะชอบก็ชอบรวมๆก็สามศูนย์ถ้าชอบสองตัวก็สามศูนย์
จ้ะ
ชอบอยู่ก็หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกนี่ก็เป็นเลขดังเขา เลขหนึ่งหกก็เป็นเลขวันครู
บอก พอวันครูอืม
วันครูที่ผ่านมาวันที่สิบหกที่ผ่านมาก็เป็นเลขวันครู
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นหลวงปู่ด้วยก็เลยว่าครูบาอาจารย์ก็เลยเขียนบ้านหนึ่งหกก็เขียนเพื่อว่าทุกคนจะจับคู่เอานะเรียงเอาเป็นหนึ่งหกแปดเจ็ดอะไรเงี้ยนะ
จ้ะ อ่ะพี่แนงพี่แนงให้เบื้องต้นเนาะ
แล้วก็เจ็ดหกอะไร ครับก็
ค่ะก็คือสามตัวสองตัวไม่มีนะคะ
ทำ ครับ ไม่มีครับเรานี้ก็
ค่ะหนึ่งแปดหก
งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ ปู่คำแสนท่านบอกมาว่าให้ให้ ให้เขียนแค่สองตัวอีกตัวหนึ่งให้พูดเอา ก็เลยพูดเอา
อืมเออพูดเอา
ครับก็ยังบอกว่าถ้าใครชอบสองทางนี้ไม่ชอบสองมันเลยไม่ได้เขียนเลขสองถ้าชอบสองให้เอาสองมาใส่ตรงหน้าเก้า
อืมเออใช่เนาะพี่พูดอยู่เนาะในคลิป
แล้วก็ถ้าใคร ครับแล้วก็ถ้าใครชอบศูนย์ให้ศูนย์เอาไปใส่หน้าเจ็ดแล้วก็
ค่ะ
ให้ใส่ถ้าใครไม่ชอบ เจ็ดศูนย์ห้าก็ให้ใส่ว่าให้ใส่ว่าแปดศูนย์เจ็ดก็ได้ว่าเพราะมันเขียนเลขแปดเขียนไม่อยู่
อืม ค่ะใช่
ก็ให้ดึงเอาว่าวันนั้นก็ให้ดึงเอาแต่ว่า
ค่ะ
ทางนี้ไม่ไม่เขียนปกติวันนั้นน่ะนั่งเขียนนั่งเขียนตั้งใจว่าเขียนสามตัวเลยจะเขียนว่าใส่ใส่ข้างหน้าเป็นเลขสองสองสองเก้าศูนย์แล้วก็ เขียนว่า ศูนย์เจ็ดห้าจะเขียนให้แล้วก็จะให้เขียนตรงนี้ก็จะเป็นแปดให้ให้ดึงให้ดึงขึ้นแปดแต่วันนั้นก็เขียนแค่แปดห้า
จ้ะ อืม
แล้วก็เขียนแค่ ห้า ห้า ห้าเจ็ด แล้วก็ ไอ้เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกอายุของพ่อวันนั้นแล้วก็พศพ่อก็สองสี่สองสี่เก้าสอง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ก็ยังบอกว่าสองสี่เก้าสองแต่ว่าทางนี้ไม่เขียนสองไม่เขียนสองว่าทางนี้ไม่ชอบไม่ไม่ดึงมาแต่ว่าให้ดึงเอาก็แต่พูดแต่ปาก
ค่ะ จ้ะ อืม จ้ะ
เพราะว่าวันนั้นเขาไปหาปู่คุณแสนก็ปู่ท่านก็บอกมาบอกว่า ถ้าให้หวยรอบนี้ให้ให้บอกให้บอกกับปากเอานะไม่ต้องเขียน
อืม
ก็เลยเขียนแค่สองตัวให้ก็ว่าให้ดึงเอา
จ้ะ ค่ะ
ก็เขียนแค่สองตัว ก็ยังพูดอยู่ในในคลิปก็ยังถ้าใครดูคลิปนะก็ได้ได้ยังได้ยินอยู่
ค่ะ ถ้าถ้าดูก็ต้องดูให้จบอะเนาะพี่เนาะ
ครับก็ต้องดูให้จบ
ถ้าดูไม่จบก็อาจจะฟังไม่ทันไม่รู้เนาะพี่เพราะว่า
ครับแต่รอบนี้ไม่รอบนี้ยังไม่ได้ไปหาปู่ก็เลยเขียนสามตัวเลย
อ๋อแค่สามตัวเลย
ครับก็รอบ
ปู่ไม่อยู่หรอกค่ะพี่
<laughs> ก็ว่าจะไปอยู่แต่ว่า
<laughs> ปู่ยังอยู่กัมพูชาพี่แนงจะไปไหมคะเนี่ย
สงสัย ไม่รู้เหมือนกันทางนี้อยากไปอยู่อยากไปดูอยากไปทำบุญด้วยแล้วก็อยากอยากไปดูที่ว่าตัวเองฝันฝันว่าไปบ้านกูเลนกับเขากูเลนน่ะ
อืม
อยากไปดูว่ามันเหมือนมันเหมือนความฝันที่ตัวเองได้เห็นไหม
ค่ะ
ว่าในเขากูเลนว่าเขาสูงก็มีน้ำตกน้ำตกนี่จะใสมีหินมีอะไรแล้วก็มีองค์พระมีองค์พระพุทธรูปอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรเงี้ยนะคือ
อืม จ้ะ
ตัวเองที่อยากไปเนี่ยหนึ่งหนึ่งนี่คืออยากไปดูว่า
จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมที่ว่าฝันในบ้านกูเลนน่ะเป็นบ้านแคบๆเป็นบ้านแคบๆถนนแคบๆเข้าไป
อืม
ก็ในในหมู่บ้านบ้านกูเลนก็อีกอีกเป็นเขากูเลนก็จะเป็นเขาสูงที่ว่าตัวเองได้ความฝันว่าเดินตามหลวงปู่ภูขาวนะเดินเดินตามไปเหนื่อยก็เหนื่อยเดินสูงเดินไปแล้วก็ปู่ภูขาวปู่สวงก็บอกว่า
จ้ะ
ตรงนี้นะบอนแรกนะตึกตึกมนตึกตึกมนคลังอ้อยพักอ้อยลงมุกอะไรเงี้ยให้ล้างหน้าให้กินอะไรเงี้ยนะก็ได้กินน้ำตรงนั้นก็หายเหนื่อยอะไรเงี้ยนะก็
อืม จ้ะ จ้ะ อืม
ก็ในความฝันก็อยากไปดูที่ว่าจริงไหมมันมีมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีน้ำน้ำตกศักดิ์สิทธิ์มีน้ำตกศักดิ์สิทธิ์ใสจริงไหมแล้วก็มีองค์พระอยู่บนหินอยู่กลางกลางน้ำอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ที่ว่าตัวเองในความฝันได้ได้ไปเดินตามภูเขานะได้ได้เดินตามภูเขาว่าได้เดินไปแต่ในในในความฝันที่ว่าเดินเดินตามหลวงปู่สวงคือ ท่านจะเป็น ผมยาวแล้วก็ใส่จีวรขาวจะจะใส่ห่มผ้าผ้าขาว
อืม
เลยว่าทางนี้ก็เรียกให้ภูขาวว่าเดินพาไปเขากุเลนและก็บ้านกุเลน
อืม ค่ะเพราะว่าที่ตรงนั้นประเทศกัมพูชาก็จะเป็นดินแดนของหลวงปู่สวงเนาะ
ครับก็
อะไรนะภูตะแบงภูตะแบงเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่
ภูตะแบงเคยได้ยินอยู่ค่ะ
แต่แต่ในความฝันในความฝันของตัวเองคือคือในบ้านเกิดของภูขาวเขาบอกว่าในบ้านเกิดเขาคือคือบ้านกุเลน ถ้าจำไม่ผิดเป็นอำเภอหรือเป็นบ้านนั่นแหละแต่ในความฝันนะเขาบอกบอกว่านี่คือบ้านตุเลนแล้วก็เดินเดินขึ้นขึ้นไปข้างบนเป็นเขาก็เขาบอกว่าเขานี่เป็นเขากุเลน
อืม ค่ะ
ก็เลยถามปูว่าหมู่บ้านกับเขาเนี่ยทำไมชื่อเหมือนกันก็บอกว่าอันนี้เป็นเขาเป็นเขากุเลนแต่คนละที่กันไม่ใช่อยู่ไม่ใช่อยู่ติดกันในความฝันนะในความฝันที่ว่าตัวเองเดินก็
อืม บ่ อืม
อันนี้ก็ตัวเองก็ไม่เคยไปได้ไป ได้ไป เขมรก็หน้าด่านช่องสงำหน้าด่านช่องจอมแล้วก็ที่เข้าพระวิหารแค่นั้น
อืม
ก็ยังไม่เคยเข้าในเมืองในเมืองเขาเข้าไปในในบ้านอะไรเงี้ยนะไม่เคยเข้า
ค่ะ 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 งวดนี้มีโอกาสแล้วไปนะพี่นะ
ก็ก็
พาพี่นางไปด้วย
อยากไปอยู่แต่ว่าทางนี้ <laughs> ยังไม่ได้มีใบสปงใบสปอร์ตเลยเพราะว่า
<laughs> ยังทำทันอยู่ค่ะ ทันอยู่
ไม่ทำอะไรเลยไม่มีตังค์ทำด้วยเลยนะ
สองวัน <laughs> สองวันถึงเดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้เอง
ก็ว่าอยากก็ยังคุยกับแม่บ้านอยู่ถ้าพวกเราทำยังไงจะได้ไปจะได้ทางเขาก็ฝันแต่เขาฝันทีหลังอันนี้ฝันโกน
ค่ะ
ฝันโกนก็ได้มาบอกเขามาบอกเขาว่าปูจันปูจันที่ว่างวดเข้าพรรษาเมื่อปีที่แล้วน่ะ
อืม
ปูจันก็บอกว่าเขามาเข้าพรรษาที่นี่ก็ตัวเองก็ว่าว่าปูจันจันก็เจ็ดก็ว่าเขามาเข้าพรรษาแล้วเขาก็บอกว่าหวยมันออกสองห้า ก็ตอนนั้นมันออกเจ็ดสองห้าเมื่อโกนเข้าพรรษา
อืม ค่ะ
นั่นแหละก็ ทีนี้ก็งวดเข้าพรรษาก็เขามาบอกอีกก็ยังออกเป็นเจ็ด เจ็ดห้าอะไรเนี่ยนะก็เขาบอกว่ายังมาบอกอีกก็เลยตีเป็นเจ็ดอีกเจ็ดห้าอีกเข้าพรรษา
อืม จ้ะ
เข้าพรรษาก็ตีเป็นเจ็ดห้าอีกก็ได้ถูกงวดนั้นก็ได้ถูกทั้งทั้งสองเจ็ดห้าและเจ็ดห้ารอบหลังงวดเข้าพรรษาเมื่อปีที่แล้วก็ว่าปู่จันมาก็หลวงปู่ขาวก็ก็พาพาเข้าไปในในเมืองเขา
ค่ะ อืม
ได้พาไป <laughs> เสีย
โอ้เสียง เสียง กลัวนะคะท่านผู้ชม
กลัว ว่าตรงนี้ลงลงประจำด้วย
จ้านั่นแหละอ่ะ
ปีนี้ยังไม่ลงด้วย
อ่าอ่าให้พี่แนงสรุปเลยเนาะ
<laughs> ครับก็สรุปกันนี่เลย
ค่ะ ความฝันนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ความฝัน ครับ
ค่ะ ฟ้าร้องนะคะ กลัวกลัว
ก็ฝันว่าหลวงปู่ได้ไปใส่บาตรเนาะก็ทำกับข้าวหกก็ตีเป็นหก
อืม
ก็ปู่ก็แปดก็เดินเดินตามปู่คนเดียวก็หนึ่ง
ก็หนึ่ง อืมหนึ่ง
ก็ตีก็ตีง่ายๆนะตีก็บาทก็ศูนย์อะไรก็จับรวมๆกันนะก็ศูนย์ก็สามอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ่า พี่แนงชอบตัวไหนเนาะคะเนี่ย
ก็ถ้าชอบจริงๆก็ชอบอยู่ตัวนี้
ตัว เจ็ดสี่หนึ่งบ่
ครับเจ็ดสี่หนึ่ง แล้วก็ถ้าถ้าสามเนี่ยถ้าสามศูนย์ก็ทางนี้ก็จะดึงแปดมา จะดึงแปดมาใส่สามศูนย์
อืม ค่ะ
ถ้าชอบนะถ้าถ้าตัวเองถ้าไปซื้อลอตเตอรี่นะตัวเองก็จะซื้อแปดสามศูนย์
จ้ะ อืม
แล้วก็จะซื้อเป็น เจ็ดสี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่เจ็ดอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็จะเขียนอยู่ประมาณก็จะเขียนบางทีก็จะซื้อว่า สี่เจ็ดหนึ่งอะไรเงี้ยนะในในสามตัวเนี่ยอันนี้ก็ถ้าถ้าสามศูนย์ก็ทางนี้จะไม่ไม่ใส่หกก็จะจะใส่แปด
อืม จ้ะ
จะเอาแปดเลยแปดเป็นหลักเลยก็จะใส่เป็นแปดเพราะว่าปู่ปู่พาเดินแล้วก็บิณฑบาตตามปู่นะ
อืม จ้ะ
ก็ปาดก็ศูนย์ก็ปู่ก็แปดอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ตีไป
ขอบคุณพี่แนงมากๆเลยนะคะ
ครับโอ้